ถึงคุณสุรีบ้างคุณสุรีมีปัญหาภูมิแพ้หอบหืด
ค่ะ
นะครับเป็นมาตั้งแต่
มาตั้งแต่เป็นเด็กๆตั้งแต่
เด็กเลยฮะ
ชั้นประถมมาอย่างเงี้ย
โอ้โห
ค่ะ
ปัจจุบันนี้คุณสุรี61ปี
ค่ะค่ะ
เป็นมาเรียกว่า50-60ปีอย่างนี้
ค่ะ
แล้วทำยังไงอะครับ
เขาก็รักษาไปเรื่อยค่ะตั้งแต่เด็กแล้ว
กินยา
กินยาหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แพ้อะไรบ้างครับ
แพ้อ๋อถ้าทดสอบแล้วก็จะแพ้ทุกอย่าง
โอ้โห
อะไรที่มีที่มาทดสอบการแพ้ค่ะแพ้ทุกอย่าง
แพ้หมดเลย
ตุ่มตุ่มมันขึ้นทุกตุ่มนะคะ
เกสร
ค่ะค่ะ
ขนสัตว์
ค่ะ
อากาศ
ค่ะ
ฝุ่นละออง
ค่ะ
เป็นคนขี้แพ้เสีย
ก็แพ้
<laughs> เราเล่นนะครับฟังตอนนี้ดูขำได้เพราะว่าเธอหายดีนะฮะแล้วทุกครั้งก็คือใช้ยา
<laughs> ค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยง
อ๋อเลี่ยงก็ไอ้ที่เลี่ยงไม่ได้แน่นอนก็คืออากาศอะค่ะเวลาอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะหอบจะ
อืม
เวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราอยู่ในที่ร่มแล้วก็น้ำมูกไหลไม่ถูกฝนเลย
ฝนตกถ้ามีฝนตก
ข้างนอกเราอยู่ข้างในเนี่ย
ถ้าอยู่ในที่ร่มก็จะ
แล้วก็น้ำมูกไหล
มีน้ำมูกไหลใครเป็นคนบอกครับว่าผลิตภัณฑ์ของบิมสามารถช่วยได้
ค่ะ อ๋อพอดีมีญาติสนิทเขาเข่าเสื่อม เข่าเสื่อมแล้วเขาก็ปวดมากทานยา
อืม
หาหมออะไรก็เขาก็ปวดทุรนทุรายเราก็เลยค้นในเน็ตอ่ะ
ครับ
พิมพ์คำว่าเข่าเสื่อม
อ๋อไปค้นคำว่าเข่าเสื่อมแทน
ค่ะ
อ่าฮะแต่มาเจอตัวนี้
เข่าเสื่อม อ๋อยังก่อนค่ะก็ซื้อสีชมพูมาให้เขาทาน
ครับ
แล้วก็คือซื้อกับคุณแบบนี้
อ๋ออ่าฮะ
<laughs> แล้วเขาก็ให้ซีดีมาด้วยแล้วก็ให้ใบ ใบ leaflet อะไรต่างๆมาให้ด้วย
อืมอืมอืม
แล้วก็เปิดดูก็เห็นอาจารย์พิเชษฐ์
ครับ
ก็คุยถึงเรื่องโรคต่างๆเนี้ยก็เป็นนักวิจัยด้วยก็เลยเออน่าจะ น่าเชื่อถือได้ก็
ครับ
เห็นมีตัวอย่างของคนที่เป็นหอบหืดด้วย
อืม
แล้วบอกว่าตอนหลังเขาดีขึ้นเนี่ยเราก็เลยเอาด้วยก็เลย สั่งสีเขียวมาด้วย
ก็เลยทดลองทานดูนะเดี๋ยวผมย้อนกลับไปนิดนึงครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ภาวะหอบหืดภูมิแพ้แบบนี้เนี่ย มันเกิดจากสาเหตุอะไรมีไหมฮะ
โดยปกติเนี่ยนะ เรื่องหอบหืดนี่จะมาทีหลังนะฮะ เกิดจากภูมิแพ้ก่อน
ภูมิแพ้ก่อน
เวลามีภูมิแพ้เนี่ย เวลา T helper ตัวที่2เนี่ยนะฮะมันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะหลั่งสารที่เราเรียกว่า interleukin 1 beta ตัวเนี่ยนะฮะ
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปกระตุ้นทั้ง mast cell mast cell นี้หลั่งฮิสตามีนไงฮะ แล้วก็ eosinophil นี่ก็จะหลั่งฮิสตามีนเหมือนกันแต่ mast cell เนี่ยมันมีอยู่ทุกแห่งอยู่แล้วใช่ไหมฮะในร่างกายแล้วมันจะหลั่งได้เร็วมากโดยเฉพาะที่หลอดลม
ค่ะ
มันจะทำให้หลอดลมตีบตัว
ค่ะ
อันนี้ก็ทำให้ เกิดอาการหอบหืดขึ้นมานะฮะ
สำหรับในตัวคุณนะฮะสาเหตุที่มีอาการที่ว่าเนี่ยก็คงเกิด
ค่ะ
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้ครับ
อืม
มี T helper 2 ระดับมันสูงไป
ครับ
มันก็อาการภูมิแพ้อาการแพ้ภูมิตัวแพ้อย่างที่อาจารย์นำไพพูดถึงเนี่ย
อืม
มันก็เยอะนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นดูจากกราฟถ้าหากกิน2แคปซูลนะฮะมันก็จะไปเพิ่ม TH1 T regulator กราฟนี่เป็นการกิน4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วันนะครับ
อืม
แต่ถ้ากิน2แคปซูลมันก็ไม่เพิ่มอย่างนี้หรอกมันก็ไม่เพิ่มมากมายอย่างนี้แต่ว่าแน่นอนอะ
ครับ
TH1 ซึ่งเพิ่มขึ้นไปมันก็ยังจะเพิ่มอยู่นะครับก็เพิ่ม T regulator ก็เพิ่มนะครับทั้ง2ตัวเนี่ยในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาเขาจะบอกว่าเป็นตัวที่ไปกด TH2 ให้มันลดลง
อืม
แล้วเป็นวิธีการที่ไปลดการภูมิแพ้อย่างธรรมชาติที่สุด ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ
อืม อืม
เป็นการไปปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของคุณ
สุรี
ซึ่ง กลับสู่ภาวะปกตินะครับเพราะฉะนั้นอาการภูมิแพ้ ก็จะหายไปนะครับแล้วนอกจากนี้เมื่อคุณกินน้ำมังคุดควบด้วยเราจะเห็นว่านี่คือคนที่กิน1ซองทุกวันวันที่15 นะครับเราจะเห็นว่ามันมี
ครับ
TH2 ซึ่งสีส้มนะฮะสีส้มนะแล้วก็แท่งกลุ่มที่2เมื่อเทียบกับคนที่กินน้ำซึ่งเป็นสีฟ้า จะเห็นว่า TH2 เนี่ยมันลดลงไป นะลดลงไปชัดเจนมากนะครับแล้วเราลดลงไปค่อนข้างจะดีแล้วก็
อืม
เราดู T regulator นะฮะก็จะมีการเพิ่มขึ้นไอ้ตัวนั้นเองจะเป็นตัวที่กดอาการภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งแพ้อากาศ
ครับ
ได้อย่างฉมังที่สุดเลย
อืม
ปัจจุบันวิทยาการล่าสุดเกี่ยวกับภูมิแพ้เขาบอกว่า ไอ้ T regulator เนี่ยเป็นตัวหลักเลย
ครับ
ในการควบคุมเดิมทียังบอกว่า
อืม
TH1 ก็เป็นตัวสำคัญที่ไปกด
ครับ
TH2 ปัจจุบันนี้กลายเป็นว่า T regulator เนี่ยสำคัญยิ่งกว่า
อืม
ในการลดอาการแพ้ภูมิตัวเอง
เพราะมันจะควบคุมทั้งหมดเลย
ใช่ครับแล้วตรงนี้พอมันเพิ่มขึ้นไปนะฮะมันก็จะไปกด TH2 ในตัวคุณซึ่งมีสูงอยู่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอาการภูมิแพ้ ก็หมดไปนะฮะ
มันดีขึ้นภายในระยะเวลาเท่าไหร่ครับคุณสุรีครับ
อ๋อก็ นานเหมือนกันนะคะเดือนหนึ่งนี่ยังต้องทานยาที่ขยายหลอดลมอยู่
อ๋อคือที่ผมกำลังจะเรียนผ่านคุณผู้ชมด้วย
ค่ะยังทานอยู่เรื่อย แบบว่าเพราะช่วงก่อนเมษาอะไรเนี่ยมันอากาศมันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันคล้ายๆจะหอบอยู่เรื่อยอะ
อืมฮึ
หมดฤทธิ์ยาก็จะหอบหมดฤทธิ์ยาก็จะหอบ
แต่พอทานไปสักประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็ค่อยค่อยค่อยลดยาลง
อ๋อฮะ
พอดีทานสมุนไพรด้วยหาซื้อทานเองสมุนไพรชื่อหนุมานประสานกายอะค่ะก็ทานตอนแรกก็ต้องทานทั้งยาฝรั่ง
อ๋อ
เป็นหอบหืดด้วย
ที่ขยายหลอดลมทีโอฟิลิลแล้วก็
อืม
ยาหนุมานประสานกายด้วย
อืม
อันนี้ก็ ก็ค่อยๆลดยาทีโอฟิลินลง
ครับ
แล้วก็เหลือหนุมานประสานกาย
อืม
แล้วก็ตอนหลังก็ลดหนุมานประสานกายลงเหลือ2 เม็ดก็หวังว่าต่อไปอาจจะลดลงได้อีก
อื
นะคะ
ม
บังเอิญงานอนุมานประสานกายจะเป็นงานวิจัยของอาจารย์อำไพ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ลองให้เล่าให้ฟังนะ
อาจารย์ศึกษาหลายอย่างยังนะ
รู้สึก <laughs> คือหนุมานประสานกายนี่ก็ศึกษามาเมื่อ 30 ปีที่แล้ว
โอ้ฮะ
อ๋อ
แล้วก็ เลยกลายเป็นวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาปริญญาโทคนหนึ่งนักศึกษาปริญญาเอกอีกคนหนึ่งนะฮะร่วมกับ
ครับ
professor จากออสเตรเลีย professor เทเลอร์ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะฮะท่านเป็นคน สกัด
อืม
หนุมานประสานกายนี่ตามโบราณนะฮะเขาบอกว่าใช้แก้หอบหืด ถ้าใช้ป้องกันให้ใช้8ช่อใบต้มนะฮะ
อ๋อค่ะ
ทานเช้าเย็นแต่ถ้า
อ๋อ
กำลังหอบหืดให้ต้ม15ช่อใบดื่มครั้งเดียวและอาการหอบ
อืม
อืม
หืดจะหายไป เราก็เอามาทำแต่
ครับ
จากความรู้ที่เราเรียนจากพวกนักเคมีอย่างอาจารย์พิเชษเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะต้องเอามาทำให้แห้งก่อนใช่ไหมฮะแห้งแล้วก็เอามาสกัดปรากฏว่าเราทำให้แห้งสกัดแล้วมันไม่มีผลไม่มีฤทธิ์อะไรเลย
อ๋อ
ท้ายที่สุดเลยต้องสกัดสด
อือฮะ
พอสกัดสดมีฤทธิ์นะคะ เราก็ส่งให้
อืม
professor เทเลอร์ที่ออสเตรเลียสกัดออกมาเป็นสารบริสุทธิ์เลย 2-3 ตัวซึ่งเราพบว่ามันสามารถขยาย
ครับ
ยาค่ะ
หลอดลมได้ดีมากนะฮะ
อืมแต่ไม่ได้รักษา
คือคนที่เป็นหอบหืดเนี่ยนะคะมันไม่มียาอะไรรักษาหรอกมันมีแต่ยาที่ช่วย
ช่วย
ป้องกันการหดตัวของหลอดลม
อืมอืมแต่บิมเข้าไป
นะฮะ
ครับ
กี่เดือนนะฮะ
อ๋อ แล้วเรา2 เดือนนี่ถึงจะลดลงเหลือนึกว่าสารกาย2 เม็ด
อือฮะ
2 เม็ดแล้วก็บิม4 เม็ด
ครับ
ประมาณ 2 เดือนอืม
สี่เม็ดต่อวัน ค่ะ
ผมคิดว่าอย่าใช้เยอะกว่านั้น
ค่ะ
4 เม็ดพอแล้ว
พอแล้วใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่าอาการหอบหืดเนี่ยอย่างกรณีของคุณอาจจะมีการอักเสบอยู่แล้วด้วย ถ้ากินมากกว่านั้นน่ะมันอาจจะไม่ค่อยดี
อืม
ผมยังคิดว่าอยากจะให้ลดเหลือ2 เม็ดซะด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอคะ
ให้ลดเหลือ2 เม็ดแล้วก็ไปใช้น้ำมังคุดควบ
อ๋อเหรอคะ
นะฮะ คนที่เป็นหอบหืดอาการของ TH2 ก็จริง
ครับ
แล้วมันก็สามารถลดลงได้ง่ายๆนะฮะถ้าเป็นเกิดของ TH2 เท่านั้นนะครับก็ไปเพิ่ม
อืม
TH1 แล้วก็เพิ่ม T regulator มันจะลดลงไป
ครับ
แต่ถ้ากิน4 เม็ดเนี่ยมันจะมีการกระทุ้งของอาการอักเสบนะฮะซึ่งเกิดขึ้นจากการสร้าง interleukin 17นะเพราะฉะนั้นอาการอักเสบมันจะเพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นกลับไปเนี่ยผมอยากจะให้ลดเหลือ2แคปซูล
อืม
ค่ะ
แล้วก็เชื่อเภสัชกรสันติของเรากินน้ำมังคุดนะฮะ
ครับ คือเช้าเป็นหนึ่ง
ต่อเหรอคะ
ครับ
ซองนะฮะ
ถ้า 1ซองไม่ไหวก็ครึ่งซองก็ได้นะครับ
อ๋อทานวันละครึ่งซองนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไป2 เม็ดก่อนนอน
ครับ2 เม็ดก็พอครับ
อ๋อ
อ่า
ค่ะค่ะ
นะครับก็จะถือว่า ช่วยดูแล อาการต่อไป
ค่ะค่ะ
ครับ
นะครับเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับสองท่านด้วยครับ